1 2 3 4 5ลูกเป็ด5ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา4ตัว ลูกเป็ด4ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา3ตัว 3ลูกเป็ด3ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา2ตัว 2ลูกเป็ด2ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา1ตัว 1ลูกเป็ด1ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา5ตัว 1 2 3 4 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher อุ้มจะพาเด็กๆไปฝึกบวกเลขกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ Teacher อุ้มมีส้มอยู่3ผล Teacher พรเอามาฝากอีก3ผล เด็กๆลองมาช่วย Teacher อุ้มนับกันหน่อยสิคะ ว่า Teacher อุ้มมีส้มทั้งหมดกี่ผล ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ Teacher อุ้มมีส้มทั้งหมด6ผลด้วยกันนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มข้อ2กันเลยนะคะเด็กๆ Teacher อุ้มมีขนมเค้กอยู่3ชิ้น Teacher เอนำมาฝากอีก2ชิ้น เด็กๆลองมาช่วย Teacher อุ้มนับกันนะคะ ว่า Teacher อุ้มมีขนมเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะเด็กๆ Teacher อุ้มมีขนมเค้กทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มข้อ 3 กันเลยนะคะเด็กๆ Teacher อุ้มมีโดนัท 4 ชิ้น Teacher พรนำมาฝากอีก 4 ชิ้น เด็กๆ มาช่วย Teacher อุ้มนับกันเลยนะคะ ว่า Teacher อุ้มมีโดนัททั้งหมดกี่ชิ้นดี ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะเด็กๆ Teacher อุ้มมีโดนัททั้งหมด 8 ชิ้นค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราฝึกบวกเลขกันเสร็จแล้ว เด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนการบวกเลขที่บ้านนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ